เรื่องอันเนี้ยเอาจริงๆพี่เพิ่งกลับจากปีใหม่แล้วก็ไปทำงานมาตอนที่มีข่าวมาก็ได้แต่เสพเหมือนที่พวกพี่เสพอะครับเพราะว่ามีคนส่งมาให้ดูก็เลยยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากขนาดไหนว่า detail มาจากใครหรือเกิดอะไรขึ้นอะไรคิดว่าข่าวมันอาจจะแบบฟังแล้วดูรุนแรงมากไปกว่านั้นแต่จริงๆไม่น่าจะมีอะไรไม่แน่ใจไม่อันนี้ไม่รู้เลยเพราะเพิ่งทำงานเพิ่งกลับมายังไม่รู้ทราบไปเลยใช่ก็เลยว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเดี๋ยวไปสอบถามมาแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาบอกอีกทีเพราะว่าพี่เพิ่งกลับมาทำงานเสร็จนะครับไม่รู้เลยนะเอาจริงๆว่าพ่อแม่เราโอเคไหมแต่เท่าที่เห็นก็ไม่น่าจะมีอะไรขนาดนั้นพี่
เรื่องนี้มันจริงไหม
ว่าอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเอาตามจริงแล้วเพราะว่าไม่รู้นะจากที่เราอยู่ครอบครัวนี้มานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วตั้งแต่เกิดเราก็รู้สึกว่าไม่น่าจะอะไรขนาดนั้นไม่มีแน่นอนถ้ามีพี่ต้องรู้แล้ว
อืม
วันที่บอกว่าอะไรนะ 13ไม่มีทางพี่ต้องรู้ก่อนแล้วพี่เป็นน้อง
13 แล้ววันสรุปว่าวัน
เท่าที่รู้นะพี่ยังไม่ได้ทราบเลยยังไม่รู้เดทยังไม่รู้วันอะไรเลยพี่ไม่รู้เลยจริงๆครับเพราะว่า ถ้าเกิดเพราะหนึ่งอย่างเรายังไม่ได้คุยด้วยเดี๋ยวถ้าเกิดไปคุยแล้วมีอะไรมาอัปเดตเดี๋ยวพี่จะบอกอีกที
กับความรักของเขาสองคนเรารับรู้มาตลอดหรือว่ายังไงไหมครับสำหรับ
รู้ครับรู้ครับก็เห็นบ้างครับจะบอกว่าไม่เห็นก็ไม่น่าเป็นไปได้ก็เป็นห่วงครับเพราะว่าเรื่องตามจริงก็
เอ็นบอกว่า
เขาก็ผู้หญิงเนาะเอาตามจริงๆเราไม่ได้บอกว่าเอ้ยเราจะ ช่วยเขาหรือไม่ช่วยเขาหรือฝั่งไหนแต่ เราก็สงสารเขาเหมือนกันถ้าผู้หญิงเป็นคนเป็นผู้หญิงก็เจออย่างนี้มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ดีไม่มีเลยอยู่ค่ายเดียวกันพี่ก็รู้อยู่แล้วจริงๆมันก็แบบแปลกๆแหละเอาตามจริงๆเนาะถ้าเอาตามแบบ
อะไรกันอะไรเงี้ยมีไหม
common sense คนมันก็แปลกๆแหละแต่ก็ คิดว่ามันไม่น่าจะรุนแรงขนาดนี้เดี๋ยวรอไปถามก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวมาบอกว่าเป็นยังไงบ้างคืบหน้ายังไงบ้างเขารู้จักกันยังไงเหรอฮะ ไม่รู้น่าจะแบบนานเป็น 7-8 ปีแล้วมั้งฮะที่เขาอาจจะรู้จักผ่านเพื่อนเพื่อนเขาอะไรแต่ก็โอเคเป็นห่วงอยู่ห่างๆครับทั้งสองฝ่ายถ้าเกิดเป็นญาติเราเราก็เป็นห่วงก็ตอนที่โดนก็คือตอนทำอ่ะเอาตามจริงๆพี่ก็เอาพูดตรงๆพี่ ก็ขอโทษแต่ก็คือไม่ได้ออกมาแบบโพสต์ขอโทษว่าขอโทษที่ทิ้งขยะนะเราปกติก็ ไม่ได้เป็นคนที่อยู่เฉยๆก็ทิ้ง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 แต่แค่อยากจะให้มันตลกเฉยๆแต่ก็โอเคพอเห็นมันมีดราม่าขึ้นมาก็เลยรู้สึกว่า มันโซเชียลมัน sensitive มากกว่าที่เราคิดเยอะนะก็จริงๆก็ รู้สึกผิดเทปถัดมาก็แทบจะไม่ค่อยได้พูดเลยอะไม่โกรธรู้สึกผิดมากกว่าแล้วรู้สึกว่าโอ้โหจริงๆโลกมันเดี๋ยวนี้รุนแรงมากกว่าที่เรา เจอมาเยอะใช่มันก็อาจจะเป็นแบบชั่ววูบที่เราแบบ สนุกกับเพื่อนว่ะอยากให้รายการคนออกมาขำว่ะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เวลาจะพูดจะทำอะไรบนรถอย่างเงี้ยก็ต้องคิดแล้วอะ